สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังแม่พลอยพี่จักรีนะคะ วันนี้ก็จะมาป้อนกล้วยนะคะ ของคุณแม่ลีลาวดีนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ผ่านช่อง พังดวงดาวนะคะ ในขึ้นบ้านใหม่นะคะ ให้พังดวงดาวในวันนี้นะคะ 1,000 คะแนนนะคะ เราก็จะป้อนให้นะคะ พี่พลอยสวัสดีค่ะก่อน เสียงสวยๆสวยๆลูก เอ้ยสวยยังสวยแล้วเหรอ โอ้ยสวยแล้วเขาบอกว่าสวยแล้วนะ เอ้ยเบาๆอุ้ยจำเป็นฝ่าวเนาะ อุ้ย เก็บได้ไหม สอง เราได้คนละ5หวีนะคะ แม่เรามีน้องช้าง4เชือกนะคะ20หวี3 4 5ต่อไปเราก็จะไปหาเด็กน้อยข้างหลังนะคะ น้องจักรีนะคะ แม่จ๋า ไม่ใช่ให้น้องคนเดียว นะคะ ให้เขาป้อน ไม่ครับแล้วข้าวป้อนเข้าปาก เข้าปากแล้วค่อยบอกให้ครับเนาะ นะคะ5 หวีนะคะ ไปเราก็จะไปโยนให้ป้าแก้ว ป้าแก้วโยน พอแล้วของเธออะ โยนให้เลย เราได้หญ้ามาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราได้หญ้ามาด้วยจากช่องพังดวงดาวนะคะ นี่นะคะ ที่ป้ากินอยู่นะคะหญ้า นะกล้วย มาเหยียบอะไรเนาะดังกรึบเพื่อนนะ ไปแล้วนะคะ5แล้ว จะไปหาลุงทองคำนะคะ พาลงขี่โคลนอีกแหละทางดีๆก็บ่พาไปไหม ฝนตกแล้วทางมันเละนะคะ เพราะว่าเดินลุยมากๆก็เท้าเปื่อย น้ำกัดเท้า อันนี้ที่ป้อนให้คือน้องบูมนะคะ โยนเลย น้องบูมกับน้องจิมมี่นะคะ จะมาอยู่ช่วยดูแลนะคะ แต่น้องก็ไม่ได้เรียกร้องเอาคะแนนอะไรนะคะ แม่น้องอยากให้น้องช้างได้เดินได้อะไรนะคะ เขาก็มาช่วยพาน้องช้างเดินนะคะ พา ครับ นะคะ พาน้องเจกีเดินนะคะ พาพี่พลอยเดินนะคะ ลุงยังออกไม่ได้นะคะ ลุงยังไม่ น้ำมันยังไม่หยุดไหลดีนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีนะคะ ที่ เมตตาน้องช้างทั้งสี่เชือกนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ เนี่ยเขาก็ตอนที่แม่ควานไม่สบายก็จะมีจิมมี่กับน้องบูมนะคะ มาช่วยนะคะ เก็บหลักช้างให้น้ำช้าง ให้อาหารช้างนะคะ แค่เดินก็เหนื่อย เอ้า เป็นมากถึงขนาดนั้นเลยปะ นะคะ เพราะว่าเสร็จงานบุญแล้วจะไปหาหมอก็ไม่ได้ไปนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปนะคะ ยาวเลยนะคะ เพิ่งจะได้ กลับมาบ้านนะคะ เดี๋ยวก็จะพายายนางไปส่งย่าต่อนะคะ เนี่ยค่ะ เขามาแบบเขาช่วยกับช่วยแม่ควานแบบเขาช่วยด้วยใจจริงๆ เพราะว่าเขารักน้องนะคะ เขารักน้องจักรีมากนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องจักรี พังพลอย ลุงทองคำแล้วก็ป้าแก้วนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาเมตตาปิดออเดอร์ให้ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ